望你余生涉水而去的孤独。
ให้ข้าดูสินค้าหน่อย ฮะ สีขนสวยสว่างดีจริงๆ เป็นนกเหยี่ยวที่ดีที่สุดหรือไม่ หากไม่คุ้มกับราคานี้ แม้แต่แดงเดียวข้าก็ไม่จ่าย อืม ฮะ ไม่เลว ขนก็ดี จะงอยเล็บก็แหลมคม หากทำสำเร็จได้ในคราวเดียว ข้าก็จะรีบจ่ายค่าจ้างตามที่ตกลงไว้กับจัวผูตุนอ๋องของเจ้าในทันที แคว้นเจ้าทำศึกรวบกลืนดินแดนกับเจียมาน ต้าเจิงจะไม่เข้าไปยุ่งเลย
ท่านอ๋อง ช่วยกระหม่อมด้วย ท่านอ๋อง
อาจารย์
ผู้อัญเชิญวาโย ข้านึกว่าคนแบบนี้ไม่มีหลงเหลือแล้ว ไม่นึกว่าหูคู่จะมียอดฝีมือเช่นนี้
เขารู้ฐานะของศิษย์แล้วเรียกเขาว่าตัวห่านเออซ่าหลายปีมานี้ท่านปกปิดฐานะข้ามาโดยตลอดเกรงว่าครั้งนี้จะปิดบังต่อไปไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้ท่านส่งองครักษ์ไปจับตาดูตำหนักท่านอ๋องชางเดิมศิษย์คิดว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่เมื่อครู่องครักษ์รับมารายงานแล้ว
คุณชายใหญ่ ผู้น้อยนำภาพเหมือนที่ท่านแจกจ่ายไปสืบหา ที่จริงแล้วเมื่อวันก่อนคนที่หน้าตาเหมือนในภาพวาดเคยไปที่ตำหนักท่านอ๋องชางไม่นานก็ออกไป
และไม่ได้มีเพียงเท่านี้
ยังมีอะไรอีก
องครักษ์สืบรู้มาว่าก่อนหน้านี้มีจอมเวททำคุณไสยเคยส่งไปที่ตำหนักท่านอ๋องชางเกรงว่าเริ่มจากฝ่ายนั้นซื้อตัวจอมเวท จากนั้นมาถึงได้มีเด็กผู้ชายถูกยาสั่งมาทำร้ายท่าน อาจารย์เรื่องนี้เกี่ยวพันกับท่านอ๋องชางทรงเป็นพระอนุชาคนเดียวของฝ่าบาทก่อนหน้านั้นตอนที่พวกเราจับกุมองค์หญิงตัวปลอมท่านอ๋องชางก็สละชีวิตช่วยฝ่าบาทหากไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือก็ไม่กล้าบุมบามสรุปความ อีกอย่างศิษย์เห็นว่า เรื่องนี้เกี่ยวพันกับท่านอ๋องชางจริง เบื้องหลังอาจจะมีแผนใหญ่กว่า
ยังจำวันที่ช่วยเจ้ามาจากหงเย่าหยวนได้ เจ้าเป็นเด็กหัวโล้น นี่อาจเป็นธรรมเนียมของชาวหูคู่ ที่จะโกนผมให้ในวันเกิด เป็นการยอมรับว่าเป็นเด็กชายที่ออกรบได้แล้ว
เรื่องในวันเกิดนั้น ศิษย์เองก็จำไม่ค่อยชัดเจนแล้ว
ข้ายังจำได้ว่า ข้าถามว่าเจ้าชื่ออะไร จากนั้นเจ้าก็พูดประโยคแปลกๆ ข้าเดาว่าคงเป็นภาษาโบราณของหูคู่
ภาษาโบราณหูคู่ ตอนนี้ศิษย์จำไม่ได้แล้วจริงๆ
พูดเยอะทีเดียว ข้าจำได้ว่าในตอนต้นเจ้าพูดคำว่าจัวอิง ก็เลยตั้งชื่อนี้ให้กับเจ้า